เรียนท่านคณะกรรมการผู้พิจารณาการเลื่อนวิทยาฐานะทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวนงลักษณ์สุขทั่วตำแหน่งครู ไม่มีวิทยาฐานะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมา ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่สอนในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ สำหรับสภาพปัญหาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนการสอน และพัฒนานักเรียนในครั้งนี้นะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ได้กำหนดตัวชี้วัดในหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช 2551 ซึ่งประกอบไปด้วย สาระที่ 1 การอ่าน สาระที่ 2 การเขียน สาระที่ 3 การฟัง การดู และการพูด สาระที่ 4 หลักภาษา และสาระที่ 5 วรรณคดีและวรรณกรรมค่ะ ซึ่งทั้ง 5 สาระนั้นล้วนมีความสำคัญทั้งสิ้นนะคะสำหรับรายวิชาภาษาไทย 1 รหัสวิชาท21101 ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 นั้น เป็นการจัดกระบวนการเรียนรู้ต่อเนื่องจากวิชาภาษาไทย 1 ในภาคเรียนที่ 1 ซึ่งในช่วงกลางภาคเรียนที่ 1 ที่ผ่านมา เป็นการจัดการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาการอ่าน และการสื่อสารของนักเรียน จะเห็นได้ว่าผู้เรียนอ่านหนังสือได้ แต่ไม่สามารถเล่าเนื้อหาที่อ่านให้ผู้อื่นฟังได้ค่ะ ได้ครบถ้วนทุกประเด็น เนื่องจากผู้เรียนยังไม่มีหลักการอ่านจับใจความสำคัญ จึงทำให้ขาดความเข้าใจในบทเรียน ซึ่งการอ่านเป็นทักษะพื้นฐานของการเรียนในทุกๆรายวิชานะคะ หากผู้เรียนสามารถอ่านจับใจความสำคัญได้ จะทำให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจในเนื้อหาการเรียนได้อย่างรวดเร็ว และเป็นพื้นฐานสำคัญในการอ่านที่ดีค่ะ ดังนั้น ช่วงกลางภาคเรียนที่ผ่านมา จึงเป็นการพัฒนาทักษะที่จำเป็นในการเรียนรู้ก่อน เช่น การอ่านสะกดคำ การอ่านคำศัพท์ยาก การอ่านข้อความต่างๆ การอ่านมุ่งเน้นเพื่อหาสาระสำคัญ ซึ่งนักเรียนมีผลการเรียนเป็นที่พึงพอใจค่ะ ในกลางภาคเรียนที่ 1 ที่ผ่านมา จึงเป็นการเสริมสร้างองค์ความรู้ และทักษะทางภาษาที่นอกเหนือจากการเรียนเรื่องดังกล่าวนะคะ ทั้งทางด้าน หลักภาษาและการอ่านวรรณกรรมค่ะ ในแผนการจัดการเรียนรู้นี้ จึงเป็นการสร้างองค์ความรู้เรื่องการอ่านจับใจความสำคัญ ซึ่งอยู่ในสาระที่ 1 การอ่าน มาตรฐานการเรียนรู้ท 1.1 และตัวชี้วัดม 1/2 จับใจความสำคัญจากเรื่องที่อ่าน ในแผนการจัดการเรียนรู้นี้ เป็นแผนการจัดการเรียนรู้ที่ 1 การอ่านจับใจความสำคัญ ของหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 เรื่อง การอ่านจับใจความสำคัญชวนค้นหา ซึ่งเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่บูรณาการหลักการใช้ภาษาไทย และวรรณกรรมที่เป็นเนื้อหาในการอ่านจับใจความสำคัญ วรรณกรรมต่างๆ ทั้งนี้เพื่อให้นักเรียนได้เข้าใจความหมายการอ่านจับใจความสำคัญ และวิธีการหรือหลักการอ่านจับใจความสำคัญ ตลอดจนสามารถอ่านจับใจความสำคัญของข้อความหรือเรื่องที่อ่านได้ถูกต้องเหมาะสมตามหลักการได้ สำหรับแนวคิดและเทคนิคในการจัดการเรียนรู้ที่นำมาใช้ในคาบนี้คือการนำแนวคิด Active Learning หรือการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ซึ่งเป็นกระบวนการเรียนรู้การสอนที่เน้นการลงมือปฏิบัติ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม สร้างปฏิสัมพันธ์ ระหว่างผู้สอนกับผู้เรียน โดยเชื่อว่าการเรียนรู้ที่ดีที่สุดนั้น เกิดจากการสร้างความรู้ด้วยตัวเองของผู้เรียน โดยอาศัยความรู้ อาศัยประสบการณ์ รวมทั้งปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้เรียน โดยในครั้งนี้ได้นำแนวทาง Cooperative Learning หรือการเรียนแบบร่วมมือ โดยจัดกลุ่มให้นักเรียนได้เรียนรู้แบบกลุ่มย่อย ให้นักเรียนได้ใช้กระบวนการกลุ่มในการเรียนรู้การอ่านจับใจความสำคัญจากใบกิจกรรมการเรียนรู้ มีการความเชื่อมโยงกับองค์ความรู้เดิมของนักเรียน โดยครูผู้สอนได้เชื่อมโยงกับเรื่องการอ่านจับใจความสำคัญเนื้อหานิทาน ที่นักเรียนเคยเรียนมาในระดับประถมศึกษาคือ เรื่องกระต่ายกับเต่า มาให้นักเรียนตอบคำถามอ่านจับใจความสำคัญ โดยใช้เทคนิคการสอนแบบ 5W1H ให้ถูกต้อง ซึ่งทำให้เชื่อมโยงเข้าสู่เนื้อหาได้ง่ายขึ้น จุดประสงค์สำคัญในการจัดการเรียนรู้ในคาบนี้คือ การที่นักเรียนอ่านจับใจความสำคัญ ของข้อความหรือเรื่องที่อ่านได้ถูกต้องเหมาะสมตามหลักการ โดยการเรียนรู้ตามใบความรู้ที่ครูสร้างขึ้น รวมทั้งศึกษาหลักการในการอ่านจับใจความสำคัญ โดยใช้เทคนิคการอ่านแบบ 5W1H คือ ใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ ทำไม อย่างไร เพื่ออ่านเนื้อหาได้ครบทุกประเด็น และเข้าใจเนื้อหามากขึ้น ซึ่งจะเกิดขึ้นในแผนการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้ แต่ทางนี้ก็ได้ให้นักเรียนทดลองอ่านจับใจความสำคัญ จากเรื่องที่อ่านนอกชั้นเรียน ในรูปแบบของรายบุคคล เป็นการบ้าน เพื่อเป็นการทบทวนว่านักเรียนทุกคนสามารถอ่านจับใจความสำคัญได้ ซึ่งดิฉันได้จัดการเรียนการสอนในระยะเวลา 55 นาที ตามบริบทของโรงเรียนนะคะ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ซึ่งดิฉันได้ใช้สอนพบว่านักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/2 จำนวน 36 คน สามารถตอบคำถามการอ่านจับใจความสำคัญได้ และนักเรียนอ่านจับใจความสำคัญของข้อความหรือเรื่องที่อ่านได้ถูกต้องเหมาะสมตามหลักการ ผ่านเกณฑ์การประเมินคุณภาพระดับดีขึ้นไป ผ่านเกณฑ์ประเมิน 36 คน คิดเป็นร้อยละ 100% และนักเรียนแต่ละกลุ่มให้ความร่วมมือในการเรียนรู้เป็นอย่างดี มีความกระตือรือร้นในการทำงาน ในการศึกษาใบงานเกี่ยวกับการอ่านจับใจความสำคัญ นักเรียนศึกษาใบงานได้อย่างรวดเร็วกว่าเวลาที่กำหนด ในการทำกิจกรรมตามใบงานกิจกรรมที่ 1 นักเรียนแต่ละกลุ่มร่วมมือกันทำงานเป็นอย่างดีค่ะ และในการอ่านจับใจความสำคัญจากเรื่องที่ได้รับเป็นรายบุคคล ซึ่งใช้เวลานอกห้องเรียน นักเรียนแต่ละคนได้สร้างสรรค์ผลงาน และงานทำงานส่งตรงตามเวลา สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงกระบวนการทำงานที่มีประสิทธิภาพ ช่วยให้เกิดผลงานที่บรรลุวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิผลค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการเพื่อเลื่อนวิทยาฐานะทุกท่านที่ได้ให้ความกรุณารับฟังคลิปแรงบันดาลใจจากดิฉัน ซึ่งมีความตั้งใจที่จะพัฒนาผู้เรียนให้มีศักยภาพ เกิดองค์ความรู้และทักษะทางภาษา และมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนวิชาภาษาไทย อันจะนำไปสู่การบูรณาการกับองค์ความรู้อื่นๆ และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันต่อไป และน้อมรับทุกข้อความคำติชม เพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาตนเอง ในการปฏิบัติหน้าที่ความเป็นครูในลำดับต่อไปค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ